นี่ก็เป็นจุดที่เสี่ยงต่อการโจรกรรมจี้ปล้นมากที่สุด หลังซอยเปี่ยวจุดนี้อยู่ตรงที่ ตึกสามและตึกสี่ของมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ แล้วก็อยู่ตรงซอยภูไทยหรือว่าหอแองเจิล นับตั้งแต่ต้นทางพลาซ่าคอนโดเมืองเอกจนถึงสุดปลายทางนะครับ ซึ่งเมื่อตกดึกนะครับ ไฟไม่เพียงพอครับทำให้ นักศึกษาที่อยู่ในบริเวณนี้หรือชาวบ้านนะครับ ไม่กล้าที่จะออกไปไหนนะครับ เพราะว่ากลัวการโจรกรรมครับ เลยทำให้จุดนี้นะครับ เป็นจุดเสี่ยงจุดหนึ่งนะครับ ที่เสี่ยงต่อการโดนโจรกรรมมากที่สุดนะครับ ในย่านมหาวิทยาลัยรังสิตครับผม ครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะต่อไปเราไปสัมภาษณ์นะครับ เราไปฟังสัมภาษณ์จากคนที่อยู่ในละแวกนี้กันเลยครับ
ค่ะก็เวลาเดินไปพลาซ่าอะไรเงี้ยค่ะระหว่างทางมันก็จะแบบเปี่ยวใช่ปะก็ก็ต้องแบบเวลาเดินก็ต้องเก็บกอดกระเป๋าไม่ก็ระวังหน้าระวังหลังให้ดีๆอะค่ะก็เลยแบบว่าอยากจะให้แบบมีติดไฟเพิ่มบ้างหรือว่าแบบมีจุดที่แบบพักแบบว่ามียามนั่งอะไรเงี้ยค่ะจะได้แบบระวังให้เราได้ด้วยค่ะ ค่ะ
ก็รู้สึก น่ากลัวมากค่ะ แล้วก็เวลาจะไปไหนก็ ต้องคอยแบบปิดเสื้อเพราะว่าใส่สร้อยอย่างเงี้ย แล้วก็กระเป๋าตังค์ก็ต้องเก็บไว้ในแบบใกล้ๆตัวอย่างเงี้ยค่ะ ไม่กล้าเล่นโทรศัพท์มือถือแล้วก็ต้องรีบเดิน บางทีก็ถ้าไม่ไปไกลมากก็อาจจะไปคนเดียวแล้วรีบไปรีบมา แล้วก็ถ้าเกิดไปไกลๆอย่างไปพลาซ่าอย่างเงี้ยก็ต้องมีเพื่อนไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไร
อ๋อค่ะอย่างหนูนะคะก็เรียนคณะพยาบาลนะคะก็มีการทำกิจกรรมแล้วก็เลิกค่ำนะคะเวลาเดินกลับอย่างเงี้ยค่ะก็บางครั้งก็กลับคนเดียวแล้วก็กลับกับเพื่อนบ้างนะคะก็รู้สึกว่าไม่ปลอดภัยนะคะเพราะทางก็มืดแล้วก็เปลี่ยวด้วยค่ะกลัวทั้งโจรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เพราะว่าเพื่อนก็มีแต่เพื่อนผู้หญิง
เมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ เราจึงได้รับคำแนะนำจาก ร้อยตำรวจเอกกิตทักษ์สูงเนินนะครับ ได้กล่าวยืนยันว่าเมื่อมีการโจรกรรมเกิดขึ้นนะครับ ทางตำรวจและเจ้าหน้าที่นะครับ ก็จะเข้าไปทำคดี และทำสถิติประจำวันและลงพื้นที่นะครับ และจัดการคดีต่อไป ส่วนการป้องกันนะครับ ร้อยตำรวจเอกกิตทักษ์สูงเนินนะครับ อยากจะให้ทางผู้ดูแลตามหอพักนะครับ หรือว่าทางมหาวิทยาลัยนะครับ ช่วยกันดูแลนะครับ โดยการนำเอากล้องวงจรปิดนะครับ ไปติดไว้ตามซอยนะครับ เพราะว่า ถ้าจะรอทางเจ้าของนะครับ ไม่ไม่ได้ติดแน่นอนครับ เพราะว่าไม่มีใครเป็นเจ้าของและไม่มีใครกล้าที่จะควักเงินส่วนนั้นนะครับ มาลงทุนในส่วนนี้ครับผม
กล้องวงจรปิดเนี่ยคือเป็นพยานหลักฐานที่จับโจรได้รู้ ลักษณะของคนร้ายยานพาหนะหมายเลขทะเบียนรถได้เนี่ยเป็นการป้องกันเหตุที่ ที่สมบูรณ์แบบแล้วเวลาตำรวจไปเปิดกล้องวงจรปิดดูเนี่ย เราสามารถที่จะ ตรวจสอบหมายเลขทะเบียนลักษณะใบใบหน้าหรือตำหนิรูปพรรณคนร้ายที่เคยก่อเหตุมาเนี่ย เพื่อศูนย์ดำเนินการในการออกหมายจับต่อไป
กับผม ภูนัทแก้งส่องจากสำนักข่าว อาร์ เอส ยู นิว วัน ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ